เบิ่งกันเด้อลูกหลาเอ้ย ดูเบิ่ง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 แขกไปไทยมาเฮาก่อนเบิ่งนำ
นะครับ หลังจากโกแกเป็นกระรอกน้อย ติดตามด้วยกอดก้อนเมฆนะครับ บั้งต่อไปเป็นทีมงานของโกแกนะครับ หลังจากนั้นเป็นกระรอกน้อย
เชิญประเทศ
เชิญแล้วแม่นบ่
เชิญแล้ว
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกไกลๆ ได้เวลาหลายๆ นครเขื่องในเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ ไปไล่ยาว ไปไล่เป ทางอาจารย์นักดนตรีทางเครื่องเสียงนะครับ ช่วงที่ปล่อยบั้งไฟ ขออนุญาตบาดคำ งดเสียงได้บ่ท่าน ช่วงที่ผมปล่อยบั้งไฟนี่ขออนุญาตงดเสียงในเด้อท่านเลย การออกตัวองศาบ่งามครับ
ถอดเร็วนะครับ เป็นบั้งไฟถอดเร็ว
องศาบ่งาม ยังโน้มยังไหล ขอความอนุเคราะห์ไปทางทีมงานรถแห่นะครับ ในช่วงที่บั้งไฟอยู่เทิงฟ้านี่ ขอความอนุเคราะห์นะครับ ให้งดเสียงก่อนในเด้อท่านเด้อ เพราะว่ามันบางเทื่อบางทีมันอันตรายนะครับ กับทิศทางการลงของบั้งไฟ ในช่วงที่บั้งไฟบ่อยู่เทิงฟ้านี่ จั่งค่อยม่วนค่อยซื่นนะครับ หวังว่าคือสิให้ความร่วมมือนะครับ การเดินทางจังหวะแรกออกตัวล้มนะครับ จังหวะที่สองก็ยังโน้มยังไหล วางหางได้แต่บ่สูงครับ ความเบามีแต่องศาบ่สูง น่าเสียดายองศาครับ แน่นอนของความเบา องศาบ่งามครับ จะเป็นไหนน้ำเอาคักต่อบานเนาะ ยับไปหลายก็ได้เห็นสิลงน้ำ กองหางของไฟไปแต่ไปอยู่ของรถแห่พอดีโอ้ยนักร้องก็จะเป็นผู้ดีเลย นักร้องก็จะเป็นผู้งามมันจะหลงหางกันดีเด้อทุ่มตองตอง ไปแล้วครับ เป็น210คะแนน
210คะแนนนะครับสำหรับทีมงาน
ขอบคุณทาง
นครเขื่องใน
ทีมงาน